ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับรถกระบะขับฝ่าไฟแดงชนมอเตอร์ไซค์3พ่อแม่ลูกแม่เสียชีวิตคาที่ครับพ่อกับลูกสาว4 ขวบไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนนะครับกระบะฝ่าไฟแดง จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์พ่อแม่ลูกมาตามปกติ แล้วกระบะก็ฝ่าไฟแดงเห็นไหมครับเราวงไฟแดงไว้ให้ดูนะฮะ ฝ่ามาเลยครับคุณผู้ชมอย่างเร็ว แล้วชนเข้าอย่างจัง พ่อเนี่ยเป็นคนขี่ ลูกเนี่ยอยู่ตรงกลาง เป็นลูกสาววัย4 ขวบคุณพ่ออายุ35คุณแม่อายุ27โอ้โห มอเตอร์ไซค์เนี่ยขาด2ท่อนเลยนะครับ และนี่คือลูกสาว4 ขวบครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงหายใจรวยริน คุณแม่เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากลูกสาวนะครับ แต่คุณแม่เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ ส่วนคุณพ่ออายุ35ก็หายใจรวยริน กู้ชีพนำตัวคุณพ่อและลูกสาวส่งโรงพยาบาลพนมสารคามครับ สุดท้ายทั้งคู่ก็เสียชีวิต3 ศพเลยครับคุณผู้ชมจากเหตุการณ์ฝ่าไฟแดงของกระบะโตโยต้าวีโว สีเทา ทะเบียนฉะเชิงเทรา ขณะนี้ตำรวจโรงพักพนมสารคามกำลังสอบปากคำคนขับรถกระบะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แสดงความเสียใจกับพ่อแม่ลูกจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ
แสดงความเสียใจด้วยค่ะสลับ